ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์คือหลวงพ่อทัตตชีโว เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว นมัสการพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูป เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน นั่งคุกเข่าประนมมือ เพื่อเตรียมกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญ ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยณ บัดนี้
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนากัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร กัลยาณมิตรพรสิทธิ์ด่านวณิช กัลยาณมิตรมนมนัสด่านวณิช กัลยาณมิตรวีรชัยแสงเกื้อกุลชัย กัลยาณมิตรสุรสวัสดีแสงเกื้อกูลชัย กัลยาณมิตรวรรณฤดีเขียววัน กัลยาณมิตรธนิสรหริรักษ์ กัลยาณมิตรวีรศักดิ์พดุงตันตระกูล กัลยาณมิตรอริสานินประกอบกุล กัลยาณมิตรสุภาพรพดุงตันตระกูล กัลยาณมิตรดร.ทิพวรรณศรีจันทร์ กัลยาณมิตรประภาพันธ์จิรกุลพรพัฒน์ กัลยาณมิตรธัญพรเสรีวัฒนวุฒิ กัลยาณมิตรอภัสนันท์จิรกุลพรพัฒน์ กัลยาณมิตรปุญญิสาเสรีวัฒนวุฒิ กัลยาณมิตรวราพรอภิมลบุตร กัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล กัลยาณมิตรเรนูดูเรืองรำ กัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไล กัลยาณมิตรวลัยลักษณ์นิตยนันทรัตน์ กัลยาณมิตรพรพัฒน์นรารัตน์วันชัย กัลยาณมิตรจตุพรศัลยคุปต์ กัลยาณมิตรวิจิตราชูจิตารม กัลยาณมิตรระวีแสงเกื้อกุลชัย กัลยาณมิตรจำเนียนรามสูตร กัลยาณมิตรพิชิชากรวุฒิเจริญวงศ์ กัลยาณมิตรกิตภาสธนโชคขจรเดช กัลยาณมิตรแพทย์หญิงภารดีสงวนดีกุล กัลยาณมิตรจันทนีแซ่ตัง กัลยาณมิตรทันตแพทย์หญิงดร.กุลธิดารักศีลขันธ์ กัลยาณมิตรอังคณีสับชัญญกุล กัลยาณมิตรรัตนาวงศ์วรเทวา กัลยาณมิตรอาชวินชวาลารัตน์ กัลยาณมิตรยอดรักธรรมสโรธ กัลยาณมิตรจิดาภาชวาลารัตน์ กัลยาณมิตรวนิดาสิริภูริการ กัลยาณมิตรกสมาบัวคง กัลยาณมิตรสภศักดิ์รักศีลขันธ์ กัลยาณมิตรถนอมจันทวงศ์ กัลยาณมิตรไพแพรวรักศีลขันธ์ กัลยาณมิตรจิรโชติกล่อมเมฆ กัลยาณมิตรนวรัตน์ฤดีพิพัฒนพงศ์ กัลยาณมิตรสุทธิพงษ์ชัยกิติพร กัลยาณมิตรทิวาพรสมพิพงศ์ กัลยาณมิตรเกษราพรชัยกิติพร กัลยาณมิตรดร.ประชาเทศพานิช กัลยาณมิตรทันสนันชัยกิติพร กัลยาณมิตรดร.อุรารัตน์ชัยรังสี กัลยาณมิตรออนกัญญาพิชยยานกร กัลยาณมิตรทันตแพทย์หญิงทันชนกพานอนันต์ กัลยาณมิตรสิริพรรัตนสุวรรณ กัลยาณมิตรกรองจิตชมสมุทร กัลยาณมิตรประมวลพรงาม กัลยาณมิตรนายแพทย์ทวิทัศน์ตั้งระพีภากร กัลยาณมิตรรุ่งอรุณภูประเสริฐ กัลยาณมิตรปทุมวรรณอุดมภักดีพงศ์ กัลยาณมิตรสุทธิวุฒิสิริกัน กัลยาณมิตรสุชาดาตั้งสัจจานุรักษ์ กัลยาณมิตรจตุพรเมืองรัก กัลยาณมิตรมาริสาตั้งสัจจานุรักษ์ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์ดวงกมลชาติประเสริฐ กัลยาณมิตรสมบูรณ์ลีลาธิติกัน กัลยาณมิตรชนากันกัลยาณมิตรชนาพันธ์เอกชูเกียรติ กัลยาณมิตรจิราพรอุครานันท์ กัลยาณมิตรสมศักดิ์เพชรแสงทิพย์ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์อำนวยศักดิ์เจียนไพโรจน์ กัลยาณมิตรสมชายมินตาไพศิษฐ์ กัลยาณมิตรลัดดาวิทยานุภาพยืนยง กัลยาณมิตรพรกัลยาณมิตรพันนาจันประภัยพัฒน์ กัลยาณมิตรจรัญรัตน์พงเขมรัตน์ กัลยาณมิตรนิชาทิพย์สหการจนกุล กัลยาณมิตรกัญญารัตน์จิรกุลพรพัฒน์ กัลยาณมิตรเฉิดฉายจงสกุล กัลยาณมิตรทันตแพทย์หญิงวชิราภรณ์นาคผสม กัลยาณมิตรเบญจาเลาหะกาญจนสิริ กัลยาณมิตรโพธิสาฉลาดแหลม กัลยาณมิตรประชยาสร้อยมาลุน กัลยาณมิตรเอกรัตน์บานโสง กัลยาณมิตรเอกชัยจีนนคร กัลยาณมิตรวรรณรัตน์บูรณสิทธิพร กัลยาณมิตรสุธีราบริสุทธิ์ กัลยาณมิตรนายแพทย์สุรินทร์จิระนิรามัย กัลยาณมิตรนายแพทย์รุ่งโรจน์แซ่เอง กัลยาณมิตรอุไรวรรณสุวรรณ กัลยาณมิตรธนัชชาทองเจือ กัลยาณมิตรกนกวรรณกันคำกาด กัลยาณมิตรบรรณสอนทองนุ่ง กัลยาณมิตรสรินรัตน์ชัยดำรงฤทธิ์ กัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์ดร.สิริกุลวิสุทธิ์เมธางกูล กัลยาณมิตรธนานันท์ชัยดำรงฤทธิ์ กัลยาณมิตรสุนันทาแซ่เอง กัลยาณมิตรสุพางมาสุทน กัลยาณมิตรนาฏฤดีบุญยรัตพันธ์ กัลยาณมิตรอนงนุชช่วงรังสี กัลยาณมิตรหนูเย็นลินดาวัน กัลยาณมิตรเล็กนามขจร กัลยาณมิตรวันเพ็ญเทพามาศ กัลยาณมิตรรุ่งทิพย์สายบัว กัลยาณมิตรวชิราเทพามาศ กัลยาณมิตรรองศาสตราจารย์ดร.หันษาปุณพยัคฆ์ กัลยาณมิตรภาริดาขุนเนนพาณิชย์ กัลยาณมิตรธัญญารัตน์นิธิสันทวคุป กัลยาณมิตรแพทย์หญิงกีรติการลำดับวงศ์ กัลยาณมิตรบุษรัตน์เบญจรงคกุล กัลยาณมิตรสุวรรณาฉัตรแก้วมณี กัลยาณมิตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุนีหงส์วิเศษ กัลยาณมิตรโคสกะโอสายไทย กัลยาณมิตรวิรุณทรัพย์ถาวรกุล กัลยาณมิตรสุจัญญาเพชราภิรัตน์ กัลยาณมิตรบรกมลนิพาตพงศ์กัลยาณมิตรวรุษเพชราภิรัตน์ กัลยาณมิตรธนกฤษจูทการ กัลยาณมิตรวริษาเพชราภิรัตน์ กัลยาณมิตรอรลักษณ์เบญจอาทรศิริกุล กัลยาณมิตรปัณรัตน์กาญจนานุกูลพงศ์ กัลยาณมิตรภาวีชยาศรีวรรณวัฒน์ กัลยาณมิตรบุญยรัตน์เทียมทวีสิน กัลยาณมิตรธงไทยศรีนาค กัลยาณมิตรนภัสสรเหมสุคนธมาศ กัลยาณมิตรวันวิสาพันภักดี กัลยาณมิตรดร.จันทรแสงสุวรรณวาว กัลยาณมิตรวนิดาตั้งระพีภากร กัลยาณมิตรสุธิดาแก้วสนิท กัลยาณมิตรสำรวยก่อนบุญธรรม กัลยาณมิตรรพัฒพรสมานจิต กัลยาณมิตรเสาวนีจันนิ่ม กัลยาณมิตรโสมสุพางศรีสุภะ เรียนเชิญครับ
ขณะนี้ ผู้แทนลูกหลานคุณยายผู้มีบุญ กำลังขึ้นสู่แท่นประกอบพิธี จุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวาระ พรรษาแห่งการบรรลุธรรม เรียนเชิญทุกท่าน พนมมือขึ้น น้อมนำใจ กลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่7ยังจิตให้เลื่อมใส ในคุณแห่งพระรัตนตรัย อันไม่มีประมาณ ยอดนักสร้างบารมี ผู้รักการสร้างบุญทุกท่าน สมัยหนึ่ง ได้มีพราหมณ์ สุนทริกะภารทวาชพราหมณ์ เข้าไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ควรบูชาต่อบุคคลเช่นใด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า บุคคล ผู้มุ่งบุญ พึงบูชา พึงหลั่งไทยธรรม ในทักขิไณยบุคคล ผู้ที่ฝึกตนด้วยสัจจะ เป็นผู้ฝึกฝนอินทรีย์ ผู้ถึงที่สุดแห่งเวท เป็นผู้อยู่จบพรหมจรรย์ตามกาล เพราะการบูชา แด่ทักขิไณยบุคคล ผู้มีความบริสุทธิ์กาย วาจา ใจ ย่อมยังมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ให้บังเกิดขึ้น ดังเช่น การบูชาด้วยดวงประทีป ของพระอรหันตเถระ ผู้มีนามว่า พระอนุรุทธเถระ ย้อนไปเมื่อแสนกัปที่ผ่านมา ครั้งนั้น ท่านได้เห็นพระปทุมุตตรศาสดา ทรงแต่งตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศในด้านมีทิพยจักษุ ท่านจึงตั้งความปรารถนา ในฐานะอันเลิศนั้นบ้าง แล้วตั้งใจขวนขวายสั่งสมบุญ เพื่อให้ตน ได้มีทิพยจักษุ เป็นเลิศ ด้วยการสร้างประทีปดวงใหญ่ จำนวนพันต้น และจุดประทีป น้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระปทุมุตตรศาสดา อยู่เนืองๆและกระทำ จนตลอดอายุขัยในภพนั้น นอกจากนี้ ท่านยังขวนขวายสร้างบุญ ด้วยการบูชาด้วยประทีป อีกหลายภพหลายชาติ ดังเช่น ในพุทธันดรที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับยุคสมัย แห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้นำเอาถาดสำริด จำนวนมาก มาตั้งไว้รายรอบพระเจดีย์ทอง ของพระกัสสปะทศพล ใส่น้ำมัน และเทียน แล้วจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้น นำถาดสำริดขนาดใหญ่ จุดไฟให้ลุกโชน แล้วเทินถาดประทีปนั้น ไว้บนศีรษะ แล้วเดินเวียนประทักษิณ รอบองค์พระเจดีย์ ที่มีความกว้าง1 โยชน์ อยู่ตลอดทั้งคืน พร้อมทั้ง ระลึกถึงคุณแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ตลอดทั้งคืน จนกระทั่งรุ่งสาง ผลแห่งการจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ครั้งแล้วครั้งเล่า ได้ส่งผลต่อท่าน อย่างไม่มีประมาณ ทำให้ตลอดแสนกัป ท่านได้บังเกิดแต่เพียงสุคติโลกสวรรค์ ในภพชาติสุดท้าย ได้เกิดในตระกูลกษัตริย์ เป็นผู้พรั่งพร้อมบริบูรณ์ ในทุกสิ่ง ครั้นเมื่อออกบวช ก็ได้บรรลุอรหัตผล กลายเป็นพระอรหันต์ ผู้มีทิพยจักษุเป็นเลิศ กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยกย่องท่าน ท่ามกลางมหาชนทั้งหลายว่า เป็นเอตทัคคะ ผู้เลิศในด้านทิพยจักษุ เช่นเดียวกับการบูชาด้วยเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย ของทุกท่านในครั้งนี้ ย่อมบันดาลผลนับอสงไขยอัปปมาณัง ทำให้เราเข้าถึงฐานะอันเลิศ ทั้งมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ตลอดไปนับภพนับชาติไม่ถ้วน เฉกเช่นเดียวกัน
ชยันตุ โพธิยามุเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชัยโย โห หิชัยยาสุชัยมังคะเลอปราจิตปาลังเก สีเสปตวิโป คะเร อภิเส เก สัมปพุทธานังอากาป โต ปโมตติสุนาค ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน สุโมโห โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันธาเทปทาคิเนชยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปตาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปตาคินังปตาคินังมโนกรรมังปณิติเตปตาคินา
เมื่อแสงแห่งเทียนใจอันโชติช่วง
ปตา คินา
ในพรรษาพิสุทธิ์
นิกตวานาลปันตันเต
พรรษาแห่งการบรรลุธรรม ได้เรืองโรจน์ขึ้นแล้ว
ป ตาคิเนช
ขออานุภาพแห่งการบูชาคุณ
ยันโต โพ ธิยาโมเล
ของพระรัตนตรัย และมหาปูชนียาจารย์
สักยานังนันทิวัต
ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่
โน เอ
จงเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์
วังต วังวิช
มีฤทธิ์
โย โห
มีเดช
หิชยาสุชยมังคะเล
มีอานุภาพ ดลบันดาลให้ลูกหลานทุกคน
อป ราชิต
เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ปัลลังเก สี
ได้มนุษย์สมบัติ
เส ปตวิโป
ทิพยสมบัติ
กะเล
และนิพพานสมบัติ
อภิเส เก
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
สัพพพุ ทธานั
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
งอาคาป โต
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ป โม ทติสุนา
ลาภ
คาตังสุมังคลังสุป
ยศ สรรเสริญ สุข มรรคผลนิพพาน
ภาตังสุโห
ตลอดกาลนาน
ติตังสุขโนสุโมโห
ขอแสงประทีปอันโชติช่วง
โต จะสุเย ตังพระมจาริสุป
กลายเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์
ตาคินังกาย
มีเดช มีอานุภาพ
กรรมังวาจากรรมังปตา
ดลบันดาลให้ยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน
คินังปตา
มีดวงปัญญาที่สว่างไสว
คินังมโนกรรมังป
ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน
ณิ ติ เตปตาคินาปตาคินานิกตวานาลปันต
มีพระธรรมกายสถิตมั่น ที่ศูนย์กลางกาย ได้ตามติด และติดตามมหาปูชนียาจารย์
เต ป ตาคิเนช
สร้างบารมีรุดหน้าไป
ยันโต โพ ธิยาโมเล
ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่ง
สักยานังนันทิวัฒ
ถึงที่สุดแห่งธรรม
โน
เทอญ
สาธุ
วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิปุคคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อาคาปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปปาตัง สุหุตติตัง สุขโน สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตะเต ปทักขิเณ